นี่นะครับบรรยากาศนะครับ สุด exclusive นะครับ ฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็นฝั่งพม่านะครับ
พม่ารามันนะครับ
นี่นะครับบรรยากาศนะบ่ายสองอ่ะโอ้โหนี่ครับ
ดูหมอกครับ ดูหมอกครับ
จากที่เคยเห็นนะครับ
นี่ 9 โมง
ฝั่งพม่า
ไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้
ตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะครับ ฝั่งพม่า
ไม่เห็นแล้วนะตอนนี้
สวัสดีครับ
ผมไม่เห็นอะไรแล้ว
สวัสดีครับ
โอ้เย็น คุ้มไหมเนี่ยเดินมา คุ้มแล้วใช่ไหม
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
นะครับบรรยากาศสุด exclusive นะครับ
หมอกของแท้ครับสามารถมองได้ หมอกของบ่ายโมงครับ
นี่คือเนินช้างศึก
เมื่อกี้ถ้าเราเดินไปอากาศนี่เขาน่าจะดีนะ เมื่อกี้เดินมาร้อนยิ่งหาย พอดีเลย
นี่นะครับ กลุ่มเมฆหมอกนะครับ บนเนินช้างศึกนะครับ เวลาประมาณ บ่ายโมง 45 นาที ข้างหน้าของผมนะนั่นคือประเทศพม่านะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับถูกปกคลุมนะครับไปด้วย หมอกนะครับ กลุ่มใหญ่ ๆ เลยนะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ครั้งหนึ่ง ในชีวิตนะครับ ขอพิชิตเนินช้างศึกนะครับ
ตอนนี้เรามาชายแดนเนี่ยเวลาเราไม่ตรงกันนะครับ นี่นะครับเวลานาฬิกาแต่ละคนไม่ตรงกันแล้ว
เดี๋ยวดูดิ
ได้ครับท้องฟ้า
ของคุณแบบของมันพม่า
นี่เมียนมาเนี่ยทำไมเป็น
นี่
เมียนมา
เมียนมา
ไปพม่าแล้วไปพม่าแล้วไปพม่าแล้ว
ของเมียนมา ของคุณมั่วอยู่คนเดียว
ทองผาภูมิอยู่
ไอ้นี่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่
อันนี้
เวลา46
46อันนี้ก็46นี่ 46
อันนี้
อ้าวทำไมนี่
46
ของคุณไปพม่าไง
16 นี่ 16 ทองผาภูมิ16
อันนี้ 16 อันนี้พม่า16
บ้านเชิงเขา
อันถึงเขา
อันนี้ทองผาภูมิ16
นี่สี่
ของคิมคุณไปอยู่ที่ไหนของคุณไหนดิ
ของคุณนั่นแหละมั่วอยู่
นู้นหรอก
พม่าแล้วของคุณ
พม่า พม่าเราทำ เราส่งไลน์ดูเดี๋ยวขึ้นเวลาขึ้นกี่โมง
เราจะลองเดินไปดูนะครับว่าภายในบังเกอร์นะครับมีอะไร สวัสดีคุณลองเปิดไปดูหน่อยสิว่าด้านในมีอะไรบ้างครับ
มาดูข้างในนะครับ มาดูข้างในที่นอนนะครับ
นี่นะครับห้องนอน
เข้ามาได้นะครับ
ที่พักกำลังพลนะเขาเขียนว่าที่พักกำลังพลนะครับ นี่ครับบังสู้ดีเรานะครับ แต่ไม่น่าจะมีใครมานอนนานแล้วนะครับ อากาศนะครับวันนี้นะครับบ่าย 2นะครับ เนินช้างศึก ฝั่งไทยนะครับ
เราก็พอใจแล้วนะครับ แม้ว่าเราไม่ได้ขึ้นเขาช้างเผือกนะครับ
เป็นไงบ้างครับคุณสู้ดี
มีหมอกตลอดครับ คุ้มค่าเลยครับ ทะเลหมอกที่นี่ สมชื่อจริงๆครับ
นี่นะครับ
ฝนด้วยตอนนี้
มีฝนด้วย ทั้งฝนทั้งหมอกครับ ตอนนี้มองอะไรแทบไม่เห็นแล้วครับ
นี่นะครับ
หมอกอยู่รอบตัวเราเลยนะครับ
ขอบคุณแล้วนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์สร้างมาครับ
นี่ครับคือสิ่งที่พระเจ้าได้สรรสร้างมานะครับแล้วก็เราก็ได้มีโอกาสนะครับมา เยี่ยมชมนะครับเขาช้างเผือกไม่ได้นะครับ ก็เอาเนินช้างศึกแล้วกันนะครับ เดินขึ้นเดินลง ขอพิชิต เนินช้างศึกนะครับ
เมืองกาญครับเมืองสามฤดูจริงๆครับตอนขึ้นมาอากาศร้อนมาก พอเดินลงมาอีกทีทั้งหนาวทั้งฝนตกทั้งหมอกครับ เสื้อฝนที่เตรียมกันมาคือเฟลอย่างแรงครับไม่ได้เอามาใช้เลยครับเพราะมันร้อนเรื่องแรก ไปครับรีบไปหน่อยนะครับ แต่ระวังลื่นนะครับ อารีไหวไหม อารีไม่มีคำพูดใดๆนะครับ
เก็บภาพอย่างเดียวครับ
เก็บภาพอย่างเดียว อารีหมดเสียงแล้ว พูดไม่ได้แล้วพูดก็หอบอย่างนี้
ครั้งหนึ่งขอพิชิตนะครับเนินช้างศึกนะครับ
นะครับ น่าจะใส่แขนยาวมาก็ดี
คันหมดแล้วเนี่ย
คันหมดแล้ว อารีสุกใส่สุดๆอยู่คนเดียวนะ
ชุดพร้อมครับ
ชุดพร้อมอ่ะ